ในดิวิชั่น1ฤดูกาลหน้า
สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam นะคะ Socialcam
FC ครับเปิดบ้าน
<laughs> ก็ถึงว่า Socialcam ค่ะที่รักทุกๆคนนะคะ
มาเยือน
ห่างหายกันไปหลายวันจริงๆ เพราะว่าพี่โยมีงานแต่งหน้าเยอะมากก็วันนั้นก็หลังจากที่ทำคลิปการแต่งหน้าสไตล์บอลิวูดไปเรียบร้อยแล้วก็มาพบกันอีกทีสำหรับวันนี้นะคะ ก็เป็นการ
เกมนี้
จะมารีวิวของนิดหน่อยกับการล้างแปรงให้ดูนะคะ หลังจากที่เรากล่ำงานมาทั้งแบบว่าทั้ง week ทั้งอาทิตย์เลยนะคะ วันนี้เราจะล้างแปรงด้วย
ทีมสุโขทัยนำก่อน 1-0 แต่ว่าผู้มาเยือนนะครับ
แป๊บนึงนะ <laughs> เลอ
SSRU นั้นตามเสมอได้
นี่ค่ะ น้ำยาล้างแปรงของแม็กนะคะ กับน้ำเขาเรียกว่าเป็นเหมือน
กอบแก้ว
อันนี้ต้องขอบคุณพี่บีนะคะ พี่บีที่ขายพลาเซนต้าลกแกะ แล้วก็พวก grape seed แล้วก็นมผึ้งอ่ะเขาไปฝรั่งเศสมาเขาซื้อ Bioderma มาฝากโยนะคะ ขอบคุณมากๆเลย Bioderma เนี่ยเป็น เขาเรียกว่าน้ำยาล้างหน้านั่นแหละค่ะ แต่ว่าคือมันจะสะอาดมาก แล้วก็เห็นที่โมเมเวลาเขารีวิวเขาบอกว่ามันสะอาดมากนะคะโยก็จะใช้อันนี้นะคะ เป็นตัวล้างแล้วก็นี่ไปล้างอีกทีหนึ่งนะคะเดี๋ยวเอามาใส่ทิชชู่นะมันจะยิ่งสะอาดเข้าไปอีกนะคะ
เกมนี้นะครับ
เดี๋ยวล้างให้ดูก่อนแล้วกันเนาะ
ของเชียงใหม่
คืออย่างแรกนะคะเดี๋ยวจะเทน้ำยาล้างแปรงลงไป
ขึ้นนำก่อนนะครับ 0ใน
นะคะ ใน
แรกนะครับ
ถ้วยนะคะ ในปริมาณที่แบบโอเคหน่อยนะคะ แล้วโยก็จะเอา
เป็นฉัตรชัยนาควิจิตร
น้ำไม่ใช่น้ำปลาเชงนะคะ
ประตูที่
แป๊บนึงนะ
ในเกมนี้แล้วก็เป็นประตูตอกย้ำชัยชนะ
แป๊บนึง
เชียงใหม่ FC นั้นเปิดบ้านประตูขึ้นนำก่อน
อ่ะโอเคค่ะ แล้วโยก็เท Bioderma ตัวนี้ลงไปนะคะ
ขึ้นนำ1-0
นะคะ ก็คือมันจะเป็นไม่ใช่น้ำเปล่านะคะคุณน้อง มันจะเป็นน้ำยาล้างหน้า เดี๋ยวก่อน วันนี้น้องอย่าแซวเล็บพี่นะ พี่ล้างไปข้างหนึ่งอีกข้างไม่ล้าง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจะไปล้างเพราะว่าเดี๋ยวมันลอกหมดแล้วไงก็เดี๋ยวมาอัด Socialcam ก่อน อ่ะโอเค เดี๋ยววันนี้พี่ใช้อันเล็กๆก่อนละกันเนอะแปรงเบอร์12130นะของ MAC นะคะ เป็นแปรงเขาเรียกว่าแปรงลงรองพื้นเฉพาะส่วนนะคะ ก็นี่ค่ะ
ส่วนผลการแข่งขันอีกคู่
นี่ค่ะ
ผู้โดยสารการบินไทยครับ
คนๆอย่างนี้ปุ๊บมันจะเป็นน้ำอย่างนี้เห็นไหม
ชนะพิษณุโลก
เนี่ยค่ะ
FC ไปได้
มันจะเป็นน้ำอย่างเงี้ย คือมันมีรองพื้นแน่นมากคุณน้อง
ไปดูฟุตบอลลีก
ปึ๊บ พี่โยก็จะใช้ทิชชู่เนี่ย
เมื่อวานนี้ก็มี
มาซับเนี่ยค่ะ
สนามชลบุรี FC ครับเป็นเกมระหว่างบางกอกกลาสพบกับ
ซับ
BC เทโร
มันยังไม่นี่พี่โยก็ถูไปอีก
ในการฟุตบอลเยาวชน
ซับ
ลีก
คือ
7 ปีนะครับ
อันนี้มันเป็นวิธีการถนอมแปรงเหมือนกัน แต่ใครไม่มีน้ำยาล้างแปรงของแม็กก็ไม่ต้องใช้แม็กก็ได้นะคะ บางทีของอีทูดี้ก็มีนะคะ ราคาที่ไม่แพง แล้วก็มีอีกหลายแบรนด์มากที่เป็นน้ำยาล้างแปรงเยอะแยะมากมายนะคะ อ่ะโอเค พอเราเห็นว่ามันแบบเนี่ยความที่มันเป็นรองพื้นของมันนะคะ อย่างนี้ นะคะ เนี่ยคือน้ำยาปุ๊บ พี่โยก็จะมาลงที่น้ำ Bioderma อีกทีหนึ่ง
ศาสนะนะครับบางกอกกลาสนำ2-0
นะคะ นี่เลย
เท่านั้นยังไม่
เห็นไหมมันก็จะจางลงเนาะ
ของทิติพงศ์ครับเป็นประตูตอก
เนี่ยค่ะ แล้วพี่โยก็เอามาซับทิชชู่อีกทีหนึ่งเนาะ
เอาชนะ BC เทโรศาส ชนะไปได้
นี่เลย
3-0นะครับ ไปดูเรื่องของกอล์ฟกันบ้างนะครับเป็นกอล์ฟ
แค่นี้เองคุณน้อง เนี่ย แล้วก็ผึ่งเอาไว้ให้มันแห้ง
ชิงแชมป์โลกประเภททีมนะครับที่ฝรั่งเศสนะครับในช่วง
นะคะอันนี้ก็เป็นวิธีการ ถนอมแปรงได้เป็นอย่างดี ผึ่งเอาไว้ให้มันแห้งนะคะ สักพักหนึ่งเราก็
นั่นเองนะครับ
รู้สึกว่ามันสะอาดปุ๊บเนี่ยก็โอเคแล้วเพราะในไบโอเดอร์มาตัวนี้เนี่ย
กอล์ฟชิงแชมป์โลกครั้งที่6 นะครับ เวสอันเดอร์
ก็เป็นเหมือนน้ำยาล้างหน้าที่มันสะอาดมากๆ
กอล์ฟนะครับที่
คือแบบว่า
เมลเบิร์นกอล์ฟกับประเทศออสเตรเลียนะครับโดยแต่ละชาตินั้น
เขาเรียกว่าแทนแบบ สะอาดอะเขาพูดกันมาว่ามันแบบสะอาดอะพี่โยก็เพิ่งได้เปิดใช้แต่พี่โยดูรีวิวเขามาเยอะแล้วล่ะ
ทำ รวมแข่ง ทีม ที่สุดครับ
ก็พี่บีขอบคุณพี่บีมากที่ซื้อมาฝากนะคะ
หลังจากจบการแข่งสุดท้ายตกเป็นของไทยที่ 4ครับเจสันเดย์และ
สมมติถ้าเรารู้สึกว่ามันยังแบบไม่สะอาดเนี่ยเราก็สามารถไปล้างได้อีกทีนึงนะคะ
2 ของโลกเจสันเดย์วันสุดท้ายทำ
เนี่ยค่ะ เห็นไหมก็สะอาดขึ้นเนื่องจากตอนแรกมันเปื้อนมากๆนะคะ
กอง อันเดอร์พาร์แชมป์ประเภทคนขณะที่
เดี๋ยวลองทำให้ดูอีกอันหนึ่งแล้วกัน อันนี้พี่โยขอใช้ซิกมาละกันนะคะซิกมาเบอร์
รวมได้
คาบุกินะคะ เบอร์ F82 นะคะ
ก็คว้าแชมป์ประเภททีมได้ด้วยเมื่อรวม
ใช้ดีมากขอบอก
คะแนนกับเจสันเดย์นะครับมี
ที่สุดแล้วว่ะ
17 อันเดอร์พาร์คว้าแชมป์ประเภททีมไปครองอันดับ
นี่นะคะ
2 ประเภททีมของสหรัฐอเมริกาที่มีแมตต์กูชากับเควินฟิตแมนนะครับช่วยกันทำ7
แล้วพี่โยก็ ขอมา กระหน่ำที่ทิชชู่ก่อน ทำไมเราถึงเอามากระหน่ำที่ทิชชู่เพราะว่าเราอยากเห็นให้มันรู้ว่ามันออกมาเยอะแล้วเราเอาใช้สีขาวเข้ามานะคะ
ครับ และ ประเภทเดี่ยว ประเทศ อยู่ที่ 8 อันเดอร์พาร์นะครับ ด้านทีมไทยครับกีรเดชอภิบาลดัตทำ 3 อันเดอร์พาร์เมื่อรวมกับปริยัติมากแสงที่เกิน
แป๊บนึงนะ
10 โอเวอร์พาร์แล้วก็เหลือโอเวอร์พาร์
เนี่ย ความที่มันดู
ได้อันดับ
ความที่มันแบบว่าลงรองพื้นมาเยอะมากนะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้เลย
นี่คือ Sport Update ในค่ำคืนนี้ครับ
เนาะ
ขอบคุณมากๆครับป๋าครับ ครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
แน่นๆเลยอ่ะคุณน้อง คือจะบอกว่าวันนี้ไปเดินที่สีลมมาแล้วก็ไปได้แปรงได้ของมาเยอะมากเอ้ยได้แปรงไม่เยอะ <laughs> แบบไปเจอร้านแปรงซิกมามาคุณน้องไม่ต้อง pre-order แล้วคือไปซื้อที่ร้านเขาได้เลย ราคาพอๆกับ pre-order เลย อาจจะแพงกว่านิดเดียวนะคะ อันนี้เราก็มาไบโอเดอร์มาต่อ สังเกตไหม ดู น้ำไบโอเดอร์มาคือแบบว่าไม่ใช่น้ำเปล่านะคะ แต่ถ้าใครไม่มีทั้งไบโอเดอร์มาก็ใช้น้ำเปล่าคือน้ำอุ่นนะคะ วิธีการถนอมคือใช้น้ำอุ่นก็ได้นะคะ เพราะแปรงซิกมามันเป็นใยสังเคราะห์แต่ว่าถ้าเป็นแปรงขนสัตว์พี่โยแนะนำว่าบางทีก็อาจจะใช้น้ำอุ่นก็ได้นะคะ มันก็จะดีเหมือนกันนะคะ
สหรัฐอเมริกาและเยอรมนี
แป๊บนึงนะ
สามารถบรรลุข้อตกลงกับอิหร่าน
อิหร่านเนี่ย
โอเคค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ ในการวิธีการทำนะคะ เท่านี้แปรงเราก็จะสะอาดเอี่ยมอ่องแบบนี้แล้วนะคะเป็นการวิธีถนอมแปรงที่ดีนะคะ เดี๋ยวพี่โยจะบอกอีกนิดนึงว่าสำหรับคนที่ไม่ได้มีน้ำยาล้างแปรงของแม็กตัวนี้นะคะ ตัวแม็กตัวนี้จะซื้อที่เคาน์เตอร์อยู่ที่ประมาณ600กว่าบาทนะคะ หรือ คนที่ไม่มีไบโอเดอร์มาแบบนี้นะคะ พี่โยแนะนำว่าให้น้องนะคะใช้ น้ำสบู่นะคะ น้ำสบู่ผสมน้ำสบู่มานะคะ สะอาดๆนะคะ ใส่น้ำแล้วก็มาทำแบบเป็นวิธีการใส่ถ้วยแบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้น้ำอุ่นนะคะ ใส่แทนไบโอเดอร์มาตัวนี้นะคะ แทนได้น้ำสบู่แล้วก็น้ำอุ่นนะคะ มาแทนกัน แล้วก็ทำวิธีเหมือนกับที่โยทำเมื่อกี้เลย แล้วก็เอาทิชชู่มาซับๆแล้วก็มันก็จะออกมาสะอาดเอี่ยมอ่องแบบนี้นะคะ แล้วก็เราไปผึ่งไว้สักพักหนึ่งมันก็ใช้การได้เป็นอย่างดีแล้วค่ะ ขนมันก็ไม่เสียด้วย แล้วก็เป็นการถนอมขนได้เป็นอย่างดีนะคะ โอเค คลิปนี้ไปก่อน เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะคะ เป็นการรีวิวของแบบเมาท์มอยนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ รักทุกคน บ๊ายบายค่ะ เล็บอุบาทมาก <laughs> โอเคนะคะ